เรามาต่อกันที่การบันทึกยอดยกมาของโปรแกรม Express นะคะ ให้นักศึกษานะคะ ไปที่นะคะ บัญชีค่ะ เลือกข้อ A นะคะ คำนวณยอดเปลี่ยนแปลงค่ะ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ นะคะ สาเหตุที่เป็น หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ก็เพราะว่าอะไรคะ Express ทำงาน สอง รอบนะคะ ก็คือ สอง ปีนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราต้องทำนะคะ เพื่อที่จะดึงยอดยกมา ผังบัญชีทั้งหมดมาสู่ตัวนี้นะคะ ต่อไปคือรายการบันทึกยอดยกมานะคะ ให้นักศึกษาเปิดดูชีตหน้าที่ หกสิบ นะคะ แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่บัญชีเงินสดค่ะ บัญชีเงินสดมีเงินอยู่ที่ สองล้านนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ สองล้านนะคะ กดเซฟ จริงๆไม่ยังไม่ต้องรีบกดก็ได้ค่ะ บันทึกให้เสร็จแล้วค่อยกดเซฟก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ เงินฝากกระแสรายวันไทยพาณิชย์บางบัวนะคะ ข้อนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็บันทึกที่ หนึ่งล้านนะคะ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้เสร็จนะคะ พอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะ ให้กดเซฟทุกครั้งนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูฝั่งเครดิตบ้างนะคะ ฝั่งเครดิตในชีตนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ ฝั่งเครดิตค่ะ เจ้าหนี้การค้านะคะ ก็บันทึกไปเลยนะคะ สามล้านห้านะคะ อ่า แต่ต้องใส่ติดลบนะคะ ใส่ลบข้างหน้าไว้นะคะ นะคะ เครื่องก็จะบันทึกไปอยู่ฝั่งขวามือคือฝั่งเครดิต ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปออกรายงานในงบทดลองก่อนนะคะ อ่า ให้นักศึกษาคีย์ให้เสร็จนะคะ คีย์ให้เสร็จเลขจะลงตัวกันทั้งสองด้านนะคะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านนะคะ สามแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ สองฝั่งต้องตรงกันนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูในงบทดลองก่อนนะคะ อ่า ให้เวลานักศึกษาทำนะคะ ส่วนของอาจารย์ทำเสร็จแล้วนะคะ อ่า นี้อาจารย์ได้คีย์เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์จะพาไปดูรายงานนะคะ หลังจากที่เราคีย์เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูรายงานนะคะ ไปที่รายงาน พิมพ์รายงานค่ะ เลือกข้อห้านะคะ รายงานบัญชีนะคะ เลือกข้อหกค่ะ งบทดลอง เลือกข้อหนึ่งค่ะ งบทดลองแบบเต็มนะคะ วันที่ก็จะเป็นจากวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์หน หนึ่งสองห้าห้าเก้า ถึง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเก้า นะคะ ใช้ตัวย่อเป็น ห้าเก้า แล้วกันนะคะ กดรายงานดูที่ปรินเตอร์นะคะ กดปรินเตอร์สีเหลืองมุมสุดนะคะ ซ้ายมือนะคะ อ่า แล้วก็ตกลงค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือข้อมูลที่อาจารย์คีย์เสร็จแล้ว นักศึกษาคีย์เสร็จสามารถเรียกมาดูรายงานได้เหมือนของอาจารย์ได้เลยนะคะ ผลลัพธ์ทั้งฝั่งเดบิตและเครดิตก็จะลงตัวนะคะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นงบทดลองนะคะ งบทดลองแล้วก็เป็นยอดยกมาของบริษัทนะคะ เอ็กซ์เทค ของเรานั่นเองนะคะ